สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในหมากรุกไทยขั้นเทพนะ เวอร์ชั่น 3 นาทีบวก 2 วินะ รอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยนะ มาลองเล่นบนคอมพิวเตอร์ดูก็ปรากฏว่ามันก็ไวดีนะ คือยกเว้นเบราว์เซอร์ Chrome นอกนั้นก็เล่นได้ทุกเบราว์เซอร์ นี่ตามในคอร์สเรียนเป๊ะเลยดีกว่า ตาเนี้ย จริงๆว่าไม่ได้คิดว่าจะได้ใช้อะเนี่ย ตามคอร์สเรียนเลย ตรงตามคอร์สเรียนเบี้ยสูงหน้าเม็ดเลย เป๊ะเลย ตำแหน่งนี้มันคือเขาต้องการเอาโคนมาบล็อกไม่ให้เรามาขึ้นไงเราก็เลยกินตัวนี้ก่อนใช่ไหม เราก็จับเม็ดจับไอ้ตัวนี้พอดีเป๊ะเลย เขาจะเดินแก้ไงแก้ยากนะครับ แก้ยากมาก โอเค ถ้ามาตอนนี้เราก็กินนะได้กินเบี้ยฟรีตัวหนึ่ง เป็นต่อนะแต่ว่ามันก็ ยังไม่ได้การันตีว่าเอ้ยคุณจะชนะแน่นอน หมากรุกมันง่ายอย่างนั้นก็ดี <laughs> ประเด็นคือมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะ หลบก่อนนะครับ โอ้ถ้างี้เขาผมว่าเขาเจ๊งยับเลยว่ะ เฮ้ยชิปเราก็เจ๊งกันว่ะ เราก็เดินพลาดเหมือนกันแต่ว่าถึงจะพลาดยังไงไอ้ตัวนี้ก็ได้กินคืนไม่เป็นไรถือว่า ของผมพลาดกับเขาพลาดเนี่ยมันเลเวลมันต่างกัน น่าจะเบี้ยคู่ไปเลยนะ ชัวร์ๆเบี้ยคู่ไปเลย ลุยไปเลยนะครับป้าบเดี๋ยวโคนไปซับ ด้านบนอีกสักตัวหนึ่งสวยงามตามท้องเรื่อง ผูกอยู่นะยังทำอะไรไม่ได้ ขึ้นขุนสวยๆไหม ขึ้นตัวนี้ดีกว่านะขึ้นง่ายๆเลย ขึ้นโคนนะเผื่อเขาเอาเรือเข้ามาซุกนะเอาเรือเข้ามาซุกเราก็ ทำไงดีอ่ะ มันพัวพันหลายตัวกันนะถ้าเอาเรือเข้ามาซุกจริง ขึ้นขุนดีกว่า จิตใจมันไม่ได้จริงๆนี่เขาซุกมาก็ อีกสักตัวไหม มุดเข้าไป <laughs> หมากมุดนะเนี่ยหมากอะไรไม่รู้เนี่ยเบี้ยคู่เทพพยดานะมุดไปมุดมา ลุกเลยดีไหมลุก เขาขยับ ถ้าไม่ลุกก็จะกดดันนะลุกดีกว่านะ ยุก ดูกดดันมากกว่านะ หงาย แวบ โหกดดันมาก เขาต้องการขึ้นมาวันนี้ เรือกดไหม อาจจะไม่แรงก็ได้นะตาเดินผมไอ้ที่แรงที่สุดอาจจะเดินโคนก็ได้นะเดินโคนเข้าไปอาจจะดีที่สุดนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เหมือนเราเห็นแต้มนะแต่ว่าเราไม่ได้เดิน <chuckles> เราไปเดินแต้มที่มันอ้อยอิ่งมากกว่านะ <chuckles> อ้อยอิ่งมากเลย ค่อยๆไปนะกระดึบกระดึบกระดึบ โอ้ผมว่าเขาพังหมดแล้วว่ะ ยุค พังหมดแล้วจริงๆนะเนี่ย structure ทุกอย่าง ยุค ยุคบ้าง ยุค โอ้ หมด โอเค วันนี้ก็มาอยู่กันในหมากรุกไทยขั้นเทพนะครับเวอร์ชั่น3นาทีบวก2วินะทุกตาเดินก็จะมีเวลาบวกนะเมื่อกี้ก็ลองไปเล่นหมากอื่นดูแล้วนะแบบม้าขวาไม่เล่นแล้วไปเล่นม้าเทียมเล่นแล้วโหเดินยากมากเลย ไม่ไหวว่ะ สงสัยผมอาจจะไม่เหมาะกับรูปหมากประเภทนี้ว่ะ อาจจะเหมาะกับม้าขวาที่สุดแล้ว ม้าขวาเลเวอร์นะ เรือกดเข้าไป โยกลุยไป ผมมันซุยมั่วไปเรื่อยนะเนี่ยเป็นไงทุกคนเรือลุยป๊ากตีหน้าขุน ว้ากินเข้าไปก่อนครับ กินเข้าไปอีกครับ โอ้โหโอ้โหใครไม่เคยเจอผมบอกเลยเจ็บหนาวหนาวซีด หนาวซีดนะรูปหมากรูปนี้ ม้าโยงขวาสามารถสู้กับม้าซ้ายได้นะในสมัยอดีตการโบราณนะโบราณกาลก็จะบอกว่า ม้าขวามันสู้ ม้าซ้ายบ่ได้ แต่ว่าในปัจจุบันมันสู้ได้ แต่ว่าคุณต้องเป็นคนที่เดินถูกจริงๆนะมันเดินผิดก็นะมันก็สู้บ่ได้ ลุยเข้ามาครับเปิดเบี้ยคู่ครับไล่ม้าไปก่อนนะ เขาถอยแบบนี้ ก็สวยสิครับ <chuckles> ก็ลำบากเลยนะต้องทิมเบี้ยบล็อกเข้ามาก่อนนะ บล็อกเบี้ยเขาก่อนไม่งั้นมันสู้ไม่ได้นะเดี๋ยวก็ตีด้านข้างมาหนาว หนาวไส้หนาวพุงเลยครับ พอถ้าเราเล่นหมากรุกบ่อยๆรู้เชิงเบี้ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็ ไม่มีอะไรนะคืออยู่ที่ว่าเราจะขึ้นกลางหรือว่าขึ้นอะไรดีนะขึ้นตรงนี้แล้วกันเพื่อที่จะเอาขุนมา castle ตรงนี้ เม็ดไปยืนสูงเกินไปไปทำอะไรตรงนั้นเราถอยดิ เม็ดยืนสูงเกินก็ถอยนะเขามาแลกแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้นะคือมันเป็นการแลกทำลายตำแหน่งเม็ดเราตำแหน่งดีกว่านะเราจะมาแลกกับเม็ดตัวที่มันนะ อาจจะไม่ได้มีค่ามากเท่าไหร่เราจะไปแลกทำไมใช่ไหม ถอยมาดีกว่า จากนั้นเนี่ยผมกำลังเล็งๆนะว่าเอ๊ะเราสามารถที่จะเอาม้ามายืนตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ยืนแบบหน้าด้านๆไปเลยเนี่ยยืนแบบหน้าด้านจริงนะ <chuckles> ยืนแบบหน้าด้านๆจริงๆ แล้วตานี้เราเดินตัวไหนมันหมดตัวเล่นแล้วเนี่ย เอาตานี้แล้วกันนะผมไม่กลัวนะเนี่ยเรือกดขุนเนี่ย ไม่กลัวเพราะว่ามันก็นะมันก็คือเขาก็ทำอะไรไม่ได้ไงกดไปก็ <chuckles> ต่างฝ่ายต่างกดก็ไม่มีอะไรใช่ไหม ก็เลยไม่ค่อยกลัวแล้วแหละ อันนี้เริ่มมีประเด็นละ เราอาจจะต้องหลบแล้วไหมมันไม่ไหวแล้วป่ะ หลบตัวนี้เบี้ยฟรีอีกหลบยังไงดีขึ้นโคน เข้าม้าตีลูกป้าเข้าไปทีนึงมันก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวนะเขากินเปิดเม็ดปะโป๊ะปะมันอ๋อไม่ได้เจ็บเท่าไหร่อ่ะโอเคอย่างเงี้ยน่าจะไปได้นะถ้ามันไม่โดนลูกคาดลูกอะไรก่อนเอาเวรกรรมโดนลูกกินเบี้ย เฮ้ยไม่ดีละ แต่ก็นะได้อยู่คือสถานการณ์ลูกหมากมันยังพัวพันนะเนี่ยลูกหมากมันพัวพัน พัวพันแบบไหนนี่พัวพันแบบนี้ <laughs> ลูกหมากมันพัวพัน <laughs> อุ้ยมันพัวพันมันอันนี้ฟุกแต้มนี้ฟุกจริง คือกะว่าโดนตาลุกแล้วมันไม่มีอะไรไง ลืมไปเขากินเบี้ยได้เอาแต่ความที่เขาแบบหิวเบี้ยเกินเนี่ยเสร็จ เอาแล้วอยู่ๆเอาม้าให้กินแบบนี้มันไม่เจ็บอย่างนี้แหละเจ็บนะเนี่ยอย่างเงี้ย เจ็บเลยนะอย่างงี้ โอ้แต่เราต้องเดินไวนิดนึงว่ะคือไปติดเล่นเกม10 นาทีเยอะไป ไล่ม้าก่อน ไม่กินนะเบี้ยฟรีไม่กินเพราะว่าเบี้ยมันอยู่ข้างกระดานมันตายอยู่แล้ว เนี่ยเราเดินมาคุมเกมดีกว่าเนี่ยเดินโคนเข้ามาคุมเกมแบบดื้อๆเลยเดินแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยอะไรเลยเดินเข้าไป ไอ้อัดลุยไปอีก <chuckles> โอ้โหลุยอย่างเดียวเลยว่ะ ไงต่อ โอ้ลุยเข้าไปอีก <laughs> ลุยแบบไม่เอาอะไรเลยครับเนี่ย ลุยอย่างเดียวเลย อาจจะมาลุกคาดอันนี้ลุกคาดอันนี้เห็นอันนี้เห็น I see ไม่ได้บ่ได้เดินนี้บ่ได้ ถ้ากินเขาลุกคาดไม่ดีหลบก่อนเนาะหลบก่อนถ้าหลบเขาม้าวางหรือเปล่า ม้าวางโคนจะมีปัญหาโคนตัวนี้จะมีปัญหามันไปไกลเกินน่ะ เรียกเรือมาช่วยอะสักลำอะเรียกเรือมาช่วยสักลำนะครับ เผื่อว่าให้มันมีทางถอยโคงโคนไปบ้าง <laughs> ไม่ว่าขึ้นไปมันโดดเดี่ยวผู้น่ารักกลายเป็น Home Alone เลย ผมไม่กลัวนะเขากินมามันติดตาลุกไงผมลุกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขหมากทีหลังก็ได้คืออันนี้บางจังหวะเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาคิดนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาคิดคือผมรู้ว่ามันควรจะต้องตัด choice ตอนไหนไง บางตามันก็น่าก็เดินไปบางตามันก็น่าตัด choice ได้ก็ตัดไป โอ้อันนี้เจ็บหนักครับนี่จอมลักไก่น่าจะไม่ได้รักแล้วครับเกมนี้น่าจะโดน <laughs> ขโมยไปหมดแล้วครับไก่เกยนะไปหมด เขามีแต้มเอาม้ามาลุกใช่ไหมครับม้าลุกก็เม็ดกินนะไม่มีอะไร คือยังไงมันก็ได้แลกละคือมันสำเร็จละ กินลุกก่อนครับ ยุก แล้วก็กินไม่ยุก เขาน่าจะกินแลกเรือนะอ้าว อ๋อเขายอมเลยอ่ะโอเคสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีหนังสือม้าขวาสู้ม้าซ้ายนะแต่ว่ามีหนังสือม้าขวาสู้ม้าเทียมเบี้ยคู่กลางก็สามารถอุดหนุนก่อนได้นะเล่ม1 519 บาทนะครับเล่ม2 590 บาทคุณจะซื้อไปอ่านแบบเล่มนึงก่อนก็ได้คือ แล้วแต่ชอบคือมันเป็นวิชาที่คุณสามารถผสมกันได้หรือว่าคุณสามารถอ่านแยกแต่ละเล่มจะไม่อ่านเล่ม1ก็ได้จะอ่านเล่ม2ก็ได้จะอ่านแต่เล่ม2แล้วไม่อ่านแต่เล่ม1อะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่ชอบนะแต่ถ้าคุณเอา2เล่มมารวมกันมันจะได้อีกวิชาหนึ่ง <laughs> เป็นหนังสือที่เราดีไซน์มาแล้วว่าคุณสามารถเข้าใจได้ไม่ว่าคุณจะอ่านเล่มไหนก่อนเล่มไหนหลังหรือว่าคุณจะอ่านทั้ง2เล่มหรืออ่านแยกเล่มก็ตามนะสามารถอุดหนุนกันได้นะครับที่ช่องทางด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ